และสุดท้ายค่ะคือการลดการตีตราและการเลือกปฏิบัติเนื่องจาก เอช ไอ วี ให้เหลือเกินร้อยละสิบค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรกระเจี๊ยบแดงครับลดไขมัน
สถานการณ์เอชไอ วี เอดส์ประเทศไทยในปี
ความดันโลหิต
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่พบว่า
ช่วยให้ร่างกายสดชื่นครับ
มีผู้ติดเชื้อเอช
อันนี้ฉีกแกะแล้วนะครับ
ไอ วี
ข้างในเป็นอย่างนี้
หกพันห้าร้อย คนต่อปี หรือเฉลี่ย สิบแปดคนต่อวัน
แบบนี้นะครับข้างใน
ผู้เสียชีวิต เก้าพันสามร้อยคนต่อปี
อ่าเดี๋ยวเราไปใส่น้ำร้อนชงนะครับ
หรือเฉลี่ย ยี่สิบหก คนต่อวันค่ะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อที่ยังมีชีวิตอยู่
อ่า ใส่น้ำร้อนชง
ห้าแสนสองหมื่น คน การเข้าสู่ระบบประกันสุขภาพ
เราก็
ด้านการป้องกันและการดูแลรักษาค่ะ
มัดไปเลยครับ
นายแพทย์ปรีชาเปรมปรีรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็กับการขับเคลื่อนภายใต้แนวคิดทำให้เท่าเทียมว่าได้มุ่งเน้นการจัดบริการเพื่อให้ทุกคนนั้น
มัดไปเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้
มีสิทธิ์ในการเข้าถึงบริการและการป้องกัน
นะครับ ก็
การตรวจค้นหาเชื้อ
ไปใส่น้ำร้อนครับ
เอช ไอ วี คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายอย่างเท่าเทียม แล้วก็นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็ดำเนินชีวิตได้ตามปกติค่ะ
เป็นกระเจี๊ยบน้ำแดงนะครับ อ่ะ
ขณะที่องค์การเภสัชกรรมได้วิจัยและพัฒนายาสูตรผสม
ใส่ประมาณนี้ก่อนครับ แล้วแช่ นะครับ
ชื่อว่ายาเม็ด จี พี โอ เอฟ ซี นะคะ ในรูปแบบยารับประทานค่ะซึ่งก็เป็นสูตรผสม
โอเคครับเดี๋ยวมาดูคลิปหน้าครับ